สวัสดีพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็บ่ได้เซาเป็นหวัดดอก เสียงยังมืบอยู่คือเก่า
เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเอามาติดสาวจิ๊บเด้อบัด
อื้อติดกันต้องอยู่ใกล้กันเฮ็ดจั่งใด
<laughs>
คันบ่เป็นมันบ่แล้ว บอกไว้ก่อน
เออเออเออ
พี่น้องมื้อนี้สาวหน้าลาวนั่นสิมาห่อเกี๊ยว ห่อเกี๊ยวหมู หมูเด้ง
อืม
เกี๊ยวน้ำพี่น้องเฮ็ดกินง่ายๆเฮ็ดร้อนร้อนมันระคายคอนะพี่น้องซดร้อนร้อน
ซดน้ำร้อน
ห่อเกี๊ยว สาวหน้าลาวได้หมูเด้งมาพี่น้องของเปิดพิสดารห่อใหญ่หนึ่งหมูเด้ง
เปิดพิสดาร
ห่อใหญ่หนึ่งเกี๊ยวห่อหนึ่งนี่
หวีคือสิ
ห่อหนึ่งได้ส่ำนี้ล่ะ
หลายอยู่เด้
ก็บ่หลาย เออ
ต้มเบิดเลย
อันวิธีการห่อของเรานี่สาวกิ๊บง่ายๆ อันนี้คือล้างมือแล้วเด้อพี่น้องเด้อล้างมือแล้ว สาวหน้าลาวล้างมือแล้ว บีบหมูเด้งลงไป พัน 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 หดเข้า
ซ้ำนี่บ่
ส่ำนี่ห่อใหญ่ๆพี่น้องอย่าไปเฮ็ดยาก มันสูตรไผสูตรมัน เอาสาวกิ๊บเลาบ่ทันเคยห่อ
บ่ทันได้เคยอีหลีเด้
บ่ต้องไปห่อพิธีรีตองบ่ได้ไปเฮ็ดขายเฮ็ดหยังเอาบีบใส่
เอาบีบให้แหน่
เอา
มันสิบีบหลายโพด
เออ
เออเออ
โดยประมาณก็ประมาณส่ำนั้นล่ะ
เอาครั้งแรก
อืม
อิหยังเกาะ
หมุน
หมุน
หมุนหมุนหมุนย่นมันเข้าไปจั่งซี้นี่ นี่แล้วล่ะพี่น้อง นี่เป็นก้อนล่ะบ่ต้องไปเฮ็ดยุ่งยากเราบ่เฮ็ดขายเฮ็ดกินห่อง่ายๆเออ
<laughs>
นั่นแหละ
เออเอาตาฮักเอานี่เอาเฮ็ดห่อต่ออยู่บัด
เอา เอาบีบบีบเอา บัดห่านี้อั่นเราก็สิห่อเบิดนี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดเบิดเราบ่เหลือไว้เดะอืม นี่เราก็สิกดมันลงจั่งซี้ มันก็สิเป็นหม้อต่อจั่งซี้
ให้กูเรียนหนังสือเด้อพี่น้องเอ้ย
เออนี่ อย่าไปเฮ็ดยากพี่น้องจ๋าทำง่ายๆจ้ะ เอาบีบไว้ให้สาวกิ๊บ บาดนี้การไปลวกของเรานี่ก็สิเฮ็ดแล้ว จั่งสิไปลวกเด้อพี่น้องเด้อ เออ สิไปลวก ลวกแบบว่า ต้มน้ำเดือดเดะ การลวกเกี๊ยวต้มนี่ เออเราต้มน้ำเดือดเดือดแล้วเราก็ถิ้มลงไป มันฟูขึ้นน่ะแปลว่าสุกแล้วนะพี่น้อง
อืม
เออ แต่ว่าก่อนอื่นอย่างนี้ก็คือเราสิห่อกันซะก่อน เออ งานศิลปะต้องเข้าแล้วมื้อนี้ เอ้
อืมคือเป็นแนวนี้วะ
ย อย่าไป อั่นกดมันมากมาย ถ้าเราไปกดมันตึงมันหยังหลายมันก็ขาด มันแตกนะพี่น้อง
อืม
เฮ็ดกะว่า พออยู่ พออยู่ก็คือคุมลุ่มจั่งซี้ พออยู่ เออ เฮ็ดจั่งซี้ โอ้ย จะแม่นเฮ็ดผู้ร้ายเนาะ เฮ็ดนู่นนั่นนี่ มันบ่แม่นจั่งซั้นเด้อพี่น้อง เราเฮ็ดกิน เฮ็ดกินจ้า ทำกินไม่ต้องไปทำวุ่นวายให้มันมาก ลงท้องคือกันล่ะ ใดก็ได้ เออ นี่เฮ็ดเท่านี้ ทำแค่นี้เองพี่น้องจ๋า เอาเดี๋ยวสาว อันหน้าลาวกับสาวกิฟก็สินั่งพัน พันอยู่นี่ล่ะจนว่าแล้วพู้นล่ะจั่งสิไปต้มเด้อพี่น้องเด้อ ห่อแล้วแล้วพี่น้อง
ก่อนอุลูดอีลีดอยู่ก่อน
พู้นน่ะ เป็นตาฮักคือหยังนี่ อุ้ย เฮ็ดคือเจ้าของ ค้างน้ำให้เดือดแล้วเอาลงไปลวกพี่น้องจ๋า ลวกอันครึ่งหนึ่งซะก่อน มันสิเต็มทะโพด ลวกครึ่งหนึ่งก่อนนะจ๊ะ เอา อูดลูดอีดลีดอยู่คือเจ้าของอีหลีหั้นล่ะ
คือเจ้าของอีหลีล่ะ
ใส่ใส่แบบเน้นๆเลยพี่น้อง เพราะว่าหยัง เรา เราเฮ็ดกินเอาเองหั้นนะ
อืม
อืม เอาสาวกิฟเจ้าเอาไว้พู้นทางพู้น ลวกจ้ะ ลวก เดี๋ยวเราสิเอาให้มันจนฟูขึ้นเด้อพี่น้อง ให้มันสุกแล้วเราก็สิเทใส่กะละมังเราไว้ซะก่อน สุกแล้วฟูแล้วพี่น้องจ๋า เกี๊ยวของเราเป็นไดสาวกิฟเอ๋ย
โอ้เป็นตาแซ่บแท้ว่ะ
เออแซ่บเด้แซ่บเด้ สดร้อนๆพี่น้อง จัดไปให้คล่องคอ เดี๋ยวน้ำมันเราจะมาปรุงอีกทีหนึ่ง อ่า พี่น้องเดี๋ยวสิลวกต่อเด้อพี่น้องเด้อ แล้วล่ะพี่น้อง น้ำซุปนี่สาวหน้าลาวเราก็สิใส่คะนอลงไปเด้อพี่น้องเด้อ สาวหน้าลาวซิมก่อน คะนอก็แซ่บแล้ว กับหัวไชเท้าฮากผักชีนี่หอมห่วยๆแล้วพี่น้องจ๋า
อืม
หอมห่วยๆแล้ว แต่ว่าสาวหน้าลาวเติมน้ำตาลอีกจักหน่อยก่อน บ่ได้ใส่หยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ น้ำซุปเราใส่แต่คะนอรสหมูอะ คะนอรสหมูก้อนนั่นเด้อพี่น้อง
อืม
หาถ้วยมาสาวกิมเฮาก็ได้เด้อพี่น้อง พี่เกี๊ยวของเฮา บู๊ย เฮ็ดได้สิกินเหลือสามบ้านแปดบ้านพี่น้องจ๋า
เฮ็ดได้สิกินเหลือติ
อืม สามบ้านแปดบ้านจ้า เอาบ่พอก็จั่งสิเพิ่มเติมเอาอีกเด้อพี่น้องเด้อ เอาผักโรยมาลง ตักน้ำซุปวนไป น้ำซุปของเฮาสดร้อนๆไปซั่นล่ะพี่น้อง
อืม
อืม หัวไชเท้าก่อนตัว โอ้ย สาวกิบเด้อเป็นผู้ห่อนี่ เฮาใส่หมูคักแน่แท้เด้
อืม
เซาเหงาเลยพี่น้องจ๋าพู้นน่ะ
เออ
อู้
อ้าย เป็นจั่งใด
ป๊าดกลมกล่อมคัก ได้ได้ได้ สมอยากสมอยาก อืม สมอยากพี่น้องจ๋า โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดแบบหลายเลย
ว้าย
โอ้ห่อหนึ่งเขาเขาต้มเบิดเลยห่อหนึ่งน่ะ
จุ๊บอืม
เออ
เราสิขอนิดหนึ่ง
กินแบบบ้านๆพี่น้องจ๋า สาวกิบเราสิปรุงมื้อนี้
มักมักมัก
สาวหน้าลาวสิบ่ปรุงเพราะว่าย้านไอสาวหน้าลาวบ่ทันได้อั่น คงที่
<laughs> สาวกิ๊บต้องมีรสชาติบักนาวเด้เกี๊ยวนี่มัก
เออ มันต้องแซ่บมันต้องมีพริกผงนิดนึงกับบักนาวแค่นั้นล่ะ
เออ
สาวหน้าลาวบ่ทันคงที่พี่น้องจ๋า
อืม
อือ
อ้าย
ฮ้อนเด้อฮ้อนเด้อ
เฮ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
มุม
อืม
อืม
หน่อยหน่อย
ห่อคือเจ้าของคัก
เออ
เกี่ยวก็ได้ เอา คุมลุมคิมริมอยู่
ห่อง่ายๆพี่น้องห่อกินเองเราบ่ได้ห่อขาย
อืม เป็นง่ายๆพี่น้อง
แต่ห่อขายก็เป็นแนวนี้เดะล่ะ
หือ
ที่เขาเจ้าห่อขายก็เป็นแนวนี้เดะล่ะ
ห่อจั่งซี้ล่ะ
อืม
ไปขายโรงเรียนได้
อืม เอาอีกแล้ว
จั่งซี้
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
อือ ขายอีกแล้วติ
เออ ขายอีกแล้ว
มื้อใดก็ขาย
อืม
อืม
โอ๊ย เอาจิบฮ้อนแท้พี่น้อง
ร้อนมันอยู่กับไฟมื้อนี้ กับอีกอย่างหนึ่งมื้อนี้ก็ มันเป็นอยากแดดตั่ว
ทั้งแดดทั้งครึ้มพี่น้อง
เออ
ฟ้างมบักใหญ่มาก
อืม
อืม
สุดยอดคัก อืม ฟังเบิ่งแต่เสียงสดโลดมีแรงมีแรงเด้พี่น้อง
ซดน้ำแล้วมีแรง
แนวคนเป็นหวัดเนาะ
<coughs> อืม
แซ่บบ่
อืม
อืม บ่ได้กินโดนพี่น้อง เฮ็ดง่ายง่ายเฮ็ดง่ายง่ายอย่าไปเฮ็ดยากแม่มันแนวกินน่ะ
อือ
อือ มักหยังก็ใส่
อืม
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 ฮ้อน
มีแฮง
มีแฮงยาวยิว
อืม อืม
มิดแล้วพี่น้อง เบิดบุญแล้ว
<chuckles>
มิดอีกเหรอ อืม โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ว้าย หากินแนวฮ้อนคักฮ้อนแน่
อืม แล้วแล้วเรามีแฮงคักพี่น้อง เจ็บคอนี่แหล้ว กินร้อนร้อนมันก็มีแฮงนะ
อืม อืม มักน้ำมักน้ำ
อือ อา
อืม หน่อยจักหน่อย
ส้มอุ้ยห่วยกับบักพริกผง
เออกระบอกพริกผง
เข้ากัน คันสาวหน้าลาวบ่ย้านไอนั่นบ่พี่น้องเอ้ย บ่เหลือ
เออ
สาวหน้าลาวแฮ่งสิกินเผ็ดเผ็ด
แม่นถ้าแล้วมากินเผ็ด
อือ กินแดงแดง
แต่ว่าสาวกิ๊บนี่บ่เผ็ดบ่ปานบ่ปานใดกินเผ็ดบ่ค่อยได้แต่ว่าก็กินอยู่
อืม
อืมฮ้อน
อืม โอ้แซ่บคัก
ว้าย
เนี่ยเขาเอิ้น อั่น เกี๊ยวน้ำพี่น้อง เกี๊ยวน้ำ แซ่บ
อ๋อ
สุดยอด
อืม
อือ อืม เอาซะก่อนเนาะสาวกิ๊บเนาะ
เออ
มันสิโดนโพดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จั่งพ้อกันเด้อพี่น้องจ๋า คลิปหน้าจั่งพ้อกันจ้า